ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ออกประกาศแนะนำร้านค้าและสถานประกอบการนะคะให้ตระหนักถึงความเสี่ยงจากการเลือกวิธีรับชำระเงินค่าสินค้าและบริการจากตัวแทนของผู้ให้บริการต่างประเทศ โดยที่ลูกค้านั้นไม่ต้องจ่ายเงินโดยตรงให้กับร้านค้าและสถานประกอบการในประเทศไทยซึ่งกำลังแพร่หลายในหลายจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะ ทางธปท.ระบุว่าการใช้บริการระบบชำระเงินรูปแบบดังกล่าวนั้นมีความเสี่ยงที่ร้านค้าหรือว่าผู้ประกอบการจะไม่ได้รับการชำระเงินโดยเฉพาะหากเกิดข้อพิพาทขึ้น เนื่องจากตัวแทนนั้นไม่ได้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลและไม่ได้รับการคุ้มครองจากหน่วยงานในไทยนะคะ โดยขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องต้องศึกษาข้อมูลรวมไปถึงวิธีการชำระเงินให้ดีควรดูสถานะทางกฎหมายของตัวแทนและผู้ให้บริการซึ่งสามารถตรวจสอบได้ผ่านทางเว็บไซต์ของธปท.ค่ะ นางอุทองนางทองอุไรลิ้มปิติรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินธปท.เปิดเผยว่าทางธปท.ไม่ได้ห้ามใช้ระบบชำระเงินของต่างชาตินะคะแต่ว่าอยากให้ใช้ระบบการชำระเงินที่ได้มาตรฐานและปลอดภัยไม่กระทบกับธุรกิจ เพราะว่าขณะนี้มีบริษัททัวร์บริษัทนายหน้ามาเสนอให้บริการดังกล่าวให้กับนักท่องเที่ยวกับทางร้านค้าในไทยตามแหล่งท่องเที่ยว ทางธปท.จึงอยากป้องกันเอาไว้ก่อนว่าถ้าร้านค้าในไทยใช้ระบบการชำระเงินเพื่อความสะดวกในการให้บริการลูกค้าควรเลือกระบบการชำระเงินที่ได้มาตรฐานค่ะ ก่อนหน้านี้มีการแชร์ในโซเชียลมีเดียว่าวันนี้นะคะคุณที่ค้าขายรู้จักแอป WeChat Pay หรือยัง ด้วยจำนวนคนจีนที่หลั่งไหลเข้ามาเมืองไทยและใช้จ่ายเงินจำนวนมากทำให้เริ่มมีตัวแทนของผู้ให้บริการชำระเงินของจีนเข้ามาติดต่อร้านค้าโดยเฉพาะร้านค้าที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวชาวจีนค่ะอย่างเช่นในพื้นที่ของพัทยาเชียงใหม่ภูเก็ตนะคะที่ให้รับชำระเงินผ่านระบบชำระเงินของจีนได้ทันทีรวมทั้งระบบ WeChat Pay นะคะซึ่งเป็นคนจีนส่วนใหญ่ที่มีระบบชำระเงินประเภทนี้เอาไว้อยู่แล้วด้วยค่ะ